จะมาแนะนำการใส่นะและการถอดหัว SC ด้านนี้นะฮะก็จะเป็นหัว SC ตัวผู้ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียแต่ตัวนี้ก็จะอยู่ที่อุปกรณ์ จะอยู่ที่โมเด็ม จะอยู่ที่ตัว DP Splitter อันนี้ก็ต่อกับสายนะครับตัวนี้ที่หัว SC เนี่ยมันจะเลื่อนได้ จะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับ เลื่อนเนี่ยเอาไว้สำหรับเวลาถอดนะครับ แต่ตอนใส่เราดันเข้าไปโดยตรงๆ ที่หัวนะครับจะมีตรงนี้เป็นเขี้ยวล็อก เขี้ยวล็อกตัวนี้นะครับ มันจะเข้าไปตรงช่องนี้พอดี ถ้าเราพลิกอีกด้านหนึ่งนะด้านนี้ไม่มีเขี้ยว ด้านนี้ไม่มีเขี้ยวล็อกนะด้านนี้ถึงจะมีเขี้ยวล็อก นี่ก็เหมือนกัน เวลาเราใส่เราก็จะต้องใส่ให้ตรงตรงล็อกมัน พอเราจะใส่เราเปิดฝาออกนะครับ ตอนใส่เราก็ดันเข้าไปลักษณะนี้ ดันไปตรงๆเลย ดังเกล็กก็คือล็อกแล้ว ตอนถอดนะครับ เราดึงตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องจับที่ จุดที่เขา ทำเป็นร่องนะฮะตรงนี้ก็ทำเป็นร่องไว้ให้นิ้วมือจับอยู่แล้ว จับตรงนี้แล้วดึงออกครับ พอเราดึงปุ๊บเนี่ยนะครับเขี้ยวล็อกมันจะปลดในตัวนะครับ ครับ ในการติดตั้งที่อุปกรณ์จริงนะครับ เราก็ต้องดูตรงเขี้ยวตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับร่องตรงนี้ด้วยนะเวลาใส่ นะเราก็ดันเข้าไปได้เลย เสียงดังแกรกก็ใช้ได้ ครับในการถอดถ้าเรามีพื้นที่เพียงพอนะครับเราก็สามารถใช้นิ้วมือจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกได้ทันที นะครับ ลักษณะนี้ แต่ถ้าเรามีพื้นที่ไม่เพียงพอ เช่นหัวมันติดกันอยู่อย่างนี้ เราก็ใช้มือหนึ่งนะครับจับที่ปลาย แล้วก็อีกนิ้วหนึ่งปลดล็อก แล้วก็ดึงออกมาพร้อมกัน